วันนี้เรารู้สึกดีใจมากครับที่ทางสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาได้เชิญเราเข้ามา ทำการค้าขายประกอบการ ในงานของโขนกรุงศรีอีกครั้งนะครับ
ยินดีนะครับที่ได้มีโอกาสได้มีส่วนร่วมในเรื่องของมหกรรมเทศกาลศิลปะชั้นสูงนะครับของจังหวัดพระนครศรีอยุธยานั่นคือมหกรรมโขนกรุงศรีครับ
มีความภาคภูมิใจค่ะที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในงานเทศกาลโขนกรุงศรีในครั้งนี้นะคะ
สำหรับโขนของกรุงศรีนะครับจริงๆมีบันทึกของชาวต่างประเทศก็คือชาวฝรั่งเศสที่เดินทางเข้ามากรุงศรีอยุธยาในสมัยของสมเด็จพระนารายณ์นะครับแล้วก็ได้มีการจดบันทึกเป็นลายลักษณ์อักษรเลยว่าเข้ามาในราชสำนักเท่ากับว่าพื้นที่นี้เป็นหนึ่งในพื้นที่ที่เป็นจุดกำเนิดของโขนไทยจนถึงปัจจุบันครับ วันนี้สำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬานะครับได้เชิญผู้ประกอบการแล้วก็พ่อค้าแม่ค้านะครับมาพูดคุยถึงแนวทางและวัตถุประสงค์นะครับในการจัดเทศกาลโขนกรุงศรีก็เป็นหนึ่งในแนวทางการพัฒนาการท่องเที่ยวของจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับโดยเราจัดกิจกรรมการท่องเที่ยวเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจและเผยแพร่วัฒนธรรมในพื้นที่ ก็อยากจะเชิญชวนประชาชนนะครับและก็นักท่องเที่ยวทุกท่านนะครับเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของเทศกาลโขนกรุงศรีครับก็จะเป็นการจัดกิจกรรมการท่องเที่ยวที่มีความตั้งใจที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจหลังวิกฤตโควิด สิบเก้า รวมถึงตั้งใจที่จะให้เป็นพื้นที่ในการเผยแพร่และสืบทอดเอกลักษณ์อัตลักษณ์และวัฒนธรรมของชนชาติไทยด้วยครับ